สวัสดีค่ะมาอีกรอบนะคะ
Rommet mitt, mamma.
นี่ก็น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทอดฮอทดอกนะคะฮอทดอกก็แบ่งให้ตีน้อยแล้วนะคะ นี่เราก็จะมาทอดลูกชิ้นเนื้อกับลูกชิ้นปลานะรวมกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องแยกนะคะ มาดูผลงานนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไฟก็โอเคนะคะ ดูนะคะ ก็ ดูหนังไปด้วยนะโอ้ เขาบอกว่าน้ำจิ้มนี่ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่รู้ค่ะ ลองทำครั้งแรกก็โอเคอยู่นะคะ รสตัวเองเลย รสชาตินะคะ รสชาติตัวเองเลยนะคะ นะคะ หิวก็กินนะคะ ไม่หิวก็เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวคูนนะคะ
What you mean?
อันนี้จะเป็นไก่แล้วก็จะอบใส่หม้อนะคะ อ่า อบใส่หม้อ หม้อนี้นะคะ มันจะมืดนิดนึงนะคะ มองไม่เห็น เธอโดมาชิดกระดินหมากไหมลูก พี่น้อย จะพอใจกับอาหารวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอชมนะคะ ยิ่งโตก็รู้สึกว่ายิ่งเรื่องเยอะนะคะ หายเข้ามาชิดกระดินหมากเธอโด ค่อยก็ว่าไฟค่อยมันแรงอยู่นะ เอาเร่งอีกใช่ไหมเอาสปีดนะคะแปดนะคะ มันเฉยๆนะ มันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะทุกคน นี่นะคะ
Er det blomsterpølse?
เดี๋ยวเราไปดูตีน้อยกันนะคะว่า มืดมากอะอนาคตเที่ยวดู
Ja.
นี่นะคะลูกชายนะคะ นี่คือลูกชายนะคะ มาดูเบอร์วะลิกิดู
Jeg har ikke på.
อืม
Skal vi bare ta den sånn?
เขาบอกว่าอ้าวฮอทดอกเป็นดอกไม้เหรอครับ
Hakta?
อนาคต
Mhm.
อืมน้ำน้ำสันทำอย่างนี้สิ
Mhm.
ทำอย่างนี้ให้หมาม่าดูหน่อย
Mhm.
สวัสดีครับ
Jeg, jeg kan mat i munnen.
อ๋อ เขาบอกว่าเขากินข้าวอยู่ไม่สามารถที่จะสวัสดีครับได้สัน <laughs> พี่น้อง โอเคนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกชิ้นเราต่อนะคะ เราก็จะทอดนะคะ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน มาทำอาหารบ้านเราอีกนะทุกคน อ่า ไฟเริ่มแรงแล้วนะคะ นี่เราจะไม่เปิดอูมนะคะ เราจะเปิดหน้าต่างแทนเพราะว่ามันจะเสียงดังเนาะ อันนี้เราอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เพราะว่า ตีไม้ก็ยังตัดต่อคลิปยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็ พยายามทุกวัน <laughs> ตัดยังไงมันก็เอ้า ไอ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 ส่วนที่เราจะเอาเข้ามาในคลิปนะอ่ะหายอีก เป็นเป็นว่าเป็นศูนย์นะพี่น้องเอ้ยนะคะ อ่ะเราก็มาดูหนังผีไป ดูหาแม่เที่ยวดูดูหาแม่ ก็ไม่เห็นแต่ได้ นี่ก็จะเริ่มแล้วนะคะ โอเค ที่สุดก็คือนี่นะคะ น้ำจิ้ม แล้วเราก็จะมีผักสลัดนะคะ ก็ กินผักสลัดนะว่าแต่แต่ตีมายังไม่หิวนะคะ กินยาไปแล้วนะคะเมื่อเช้า เดี๋ยวรอให้หิวหิวจนมือสั่นค่อยกินนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ข้าวเช้าไม่ชอบ ข้าวเช้าจะไม่กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะคะ กินทีเดียวก็คือเย็นเลยนะคะ ถ่ายคลิปก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนอาจจะเสียงเบาเสียงดังไปนิดนะคะ อ่า เราก็จะรอให้มันพองๆนะคะทุกคนนี่
Minecraft.
ไปดูหาแม่ นี่แม่ตรงนี้มาเอา มาเห็นตา กินนะคะ ต้องให้ลูกชายกินก่อนนะคะ เขากินได้เยอะๆยิ่งดีค่ะ ตีไม้ก็ดีใจนะ ลูกกินข้าวได้เยอะๆ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ตีน้อยชอบตีไม้ก็จะจัดให้เยอะๆเลยนะคะ อืม แล้วก่อนนอนเนี่ยตีไม้ก็จะให้เขากินข้าวอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่า เวลาเขาอิ่มแล้วเขาจะได้นอนยาวเขาจะได้ไม่ต้องตื่นนะคะ ก็พอดีจะชับตัดเบอร์เทียดออ่ะดูเบอร์พอพอ ฮะ ไม่เป็นอะไรก็มีเมื่อเบื่อขี้หน้านางนะคะ ไม่ใช่เบื่อขี้หน้าลูกนะคะ ให้เขามากินข้าวเขาอยากกินก็ให้มากินนะคะ กินกับลูกชายนะคะ รอให้มันสุกเนาะทุกคนนะคะ สุกแล้วเราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะ ก็รอให้มันแปดนาทีนะคะ ตีไม้ก็จะลงคลิปรัวๆเลยนะคะ ทีนี้นะคะ อ่า ใครอยากดูก็ดู ใครไม่อยากดูก็กดผ่านได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ชอบใครชอบมันนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ตักใส่ตรงนี้นะคะ ลูกชิ้นปลานี่เด้งดีมากนะ ไม่ได้ทำเองนะคะทุกคน อันไหนทำเองก็จะบอกว่าทำเองนะคะ อันไหน ไม่ได้ทำเองแล้วเราก็จะบอกนะคะ ถ้าเราบอกว่าเออทำเองหมดนี่ไม่ใช่นะคะทุกคน กลายเป็นว่าเรานี่ จะเป็น โกหก เอฟ ซี ไปนะคะ ไม่ใช่นะคะ น้ำจิ้มทำเองนะคะ แต่ลูกชิ้นที่ซื้อมานะคะ ทำเองมันคงสิบ่เด้งขนาดนี้หรอกพี่น้องเอ้ยนะ เราก็จะคีบนะ เออ เราก็โง่มาตั้งนานนะทุกคน อ่ะ นะคะ ยืนโง่ยืนงงอยู่ก็ได้นี่แหละ สมองเบลอไปนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ฮอทดอกเจ้าเหรอ
Hva?
เดี๋ยวแม่ฮอทดอก
Hæ?
วิดูฮาแม่
Nei.
ชายที่หูตึง ตีหน่อยหูตึงพี่น้องเอ้ย โอ้โหได้กินแล้วนะคะ ได้กินไหมนะทุกคน เอาพ้นทุเรียทุเรียนะคะ ว่าเป็นยังพี่น้องนะคะ สีทนได้นะคะ นี่พี่น้องเอ้ยคุณน่ะ ปัดโทเขาจะกินเบิดว่าอะ เลยแปดนาทีแล้วนะคะ เอาเก้านาทีไปเลยก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ อันไหนทำแล้วมีความสุข ทำไปเลยนะคะ ทุกคนนะ ไม่ต้องไปสนใจใครนะคะ ชีวิตเราเองนะคะ เราเป็นคนเลือกเอง เดินผิดเดินถูกก็เราเป็นคนเลือกทางเองนะคะ ไม่คิดอะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่าขอให้คนไทยรักกันนะคะ ไม้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว โอเคนะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ตีไม้ก็จะปิดไฟนะคะทุกคน ปิดไฟเลยตรงไหนแล้วคะพี่น้อง โอ้ย สายตาพอดี อ่ะค่ะ ปิดไฟนะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นอันว่าเสร็จนะคะ นี่ก็คือ ลูกชิ้นนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยในอ้อมแขนอ้อมกอดทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ